พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น่ากินไหมคะเนี่ย น่ากินมากเลยเนาะ มีเลือด มีไก่ มีหัวปลี แซ่บๆด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วน เกษตรพอเพียงนะคะ ช่วงนี้เกษตรเราก็พักไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันร้อนจัดมาก ทำอะไรไม่ได้เลย วันนี้ยายอ้วนจะมาแกงข่าไก่นะคะ เนี่ย เครื่องเราก็จะมีเกลือ มีหอมแดงทุบนะคะ แล้วก็มีมะขาม มะขามเปียกไม่ต้องแช่น้ำนะยายอ้วนใส่ทั้งชิ้นอย่างนี้เลย มีต้นหอมผักชี แล้วก็เครื่องต้มยำก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ ใส่เลือดไปด้วยค่ะ เลือดไก่ แล้วก็มีเนื้อไก่เอาส่วนน่องนะคะ แล้วยายอ้วนก็จะมีอย่างหนึ่งหัวปลีค่ะ หัวปลียายอ้วนนี่ตัดมา 2-3 วันแล้วก็เลยจะดำนิดนึงเนาะ ก็จะเลือกเอาเฉพาะอันที่มันสวยๆแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า เดี๋ยวก็มาเปิดเตากันเลยจ้า อันดับแรกก็ใส่น้ำเปล่าไปก่อนนะคะ เราจะต้มไก่ก่อนเนาะ ถ้าเราเอากะทิแกงเลยกะทิเขาจะแตกมันเนาะ เราต้องใส่นี่ไปก่อน แล้วเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงลงไปเลยค่ะ มะขามเปียก มะขามเปียกที่อ้วนใส่แค่นี้ค่ะ เพราะมะขามเปียกที่นี่เปรี้ยวมาก อันนี้ใส่แบบว่าเขาเรียกมะขามเปียกยักษ์เนาะเนี่ย แล้วตั้งให้เดือด ปิดกระทะแป๊บหนึ่งเพื่อให้เดือดเนาะ พอเขาเริ่มเดือดเราก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือประมาณนี้ ประมาณเกือบ1ช้อนโต๊ะนะ ตามด้วยไก่ค่ะ พี่อ้วนทำเยอะหน่อยนะวันเนี้ยไก่ อันนี้คือเอาส่วนน่องเขาเนาะ เอาหนังด้วย ถ้าคนไม่ชอบกินหนังก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่พี่อ้วนชอบกินหนัง อันนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำแล้วเรียบร้อย แล้วก็กดๆให้เขาจมลงน้ำนิดนึง เราต้องเคี่ยวเขาสักหน่อย เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆค่ะ พอไก่เดือดอย่างนี้แล้วเนาะเราเอาหัวปลีลงไปเลยค่ะ หัวปลีที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ลงไปเลยจ้ะ คนให้เขาจมน้ำเลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะดำเนาะ คนไปเลยแล้วเราก็ต้มไปให้เขาเดือดสักพักหนึ่งให้หัวปลีสุกก่อน หัวปลีรอบนี้ยายอ้วนตัดมาไว้ 2-3 วันแล้วเนาะ มันก็เลยจะออกดำนิดๆถ้าตัดมาใหม่ๆแล้วต้มนี่จะไม่มีการดำเลยค่ะ อันนี้ยายอ้วนไม่ได้ใส่เห็ดนะคะใส่หัวปลีแทน ยายอ้วนว่าหัวปลีใส่อร่อยกว่า แล้วแต่คนชอบนะคะ กดไป ต้มให้หัวปลีเขาสุก ต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ หัวปลีของเราก็เริ่มได้ที่แล้วเนาะ นี่เราก็จะเบาแก๊สลงนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่กะทินะคะ เอากะทิมาผสมเลยค่ะ กะทินี่ยายอ้วน คั้นเองนะคะ โอ้โห ใส่ไปเลยจ้า ประมาณนี้ นี่เนาะ น้ำเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวยายอ้วนต้องใส่เลือดอีกเลือดใส่ที่หลังนะคะเพราะว่ายายอ้วน เปิดแก๊สขึ้นเลยค่ะเพราะว่าเลือดยายอ้วนลวกไว้เสร็จเรียบร้อยละ เลือดก็เยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็เติมกะทิไปอีกหน่อยนึง จะได้ซดน้ำ เราก็ทำเหมือนต้มยำเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็สุกแล้วเนี่ย รอเขาเดือดค่ะ พอเดือดแล้วเราค่อยใส่เลือด เขาเดือดแล้วยายอ้วนก็จะใส่เลือดเลยนะคะ เลือดนี่ยายอ้วนลวกแล้วนะคะลวกน้ำจนสุกแล้ว เบาแก๊สนิดนึง ไม่งั้นกะทิเขาจะแตกมันนะเนี่ยเขาเริ่มแตกมันละ นี่ค่ะ เลือดเขาสุกแล้วคนได้ค่ะไม่เป็นไร ไก่ก็สุกแล้ว เดี๋ยวต้องลองซิมเบิง แซ่บบ่ เขาก็จะมีความเปรี้ยวบ้างแล้ว แล้วก็ มีความเค็มจากเกลือบ้างแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องปรุงอีกเนาะ เพื่อรสชาติที่อร่อย บีบมะนาวใส่อีกนิดนึงนะคะ นี่ยายอ้วนก็ต้องใส่พริกลอยด้วยลอยไปด้วย ใส่พริกด้วย นี่ค่ะ ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่ไปได้เลย แต่ถ้าคนไม่เป็นเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ถ้าใครกินเผ็ดก็ใส่ไปได้เลย แต่ยายอ้วนไม่ใส่พริกทอดนะคะ ยายอ้วนชอบพริกสดๆแบบนี้ ปรุงรสด้วย ผงนัว รสดี ผงปรุงรสนะคะ รสดี น้ำปลาค่ะ น้ำปลา ใส่ก็แล้วแต่เราเพราะว่าบางคนก็ชอบกินเค็ม บางคนก็ชอบกินจืดเนาะ ใส่ลงไปเลย ยายอ้วนจะปรุงไปในหม้อเลยนะคะ ไม่ปรุงหลายรอบ เราใส่ไปมะขามไปเมื่อกี้ไม่ค่อยเปรี้ยว เพราะว่าเรา ตั้งใจไว้อยู่แล้ว แล้วเราก็มาใส่มะนาวเนาะ ใส่มะนาวไป เนี่ยเราก็ใส่มะนาวไปอีกสักลูกนึง มันจะรสชาติจะกลมกล่อมขึ้นมาเลย สูตรยายอ้วนจะทำเหมือนต้มยำนะ จะไม่ค่อยแบบไม่ใส่น้ำตาล บางเจ้าเขาจะใส่น้ำตาลนะ บางคนเขาก็แบบชอบกินน้ำตาลอะไรประมาณนี้ อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ยายก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้า คลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายอ้วนนะด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของยายอ้วนเนาะ คลิปนี้ก็หวัดดีจ้า